นี่มาดูแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับโซลาร์เซลล์ที่ทำไว้นะครับทำเล่นๆนะครับ นี่แผง 450 วัตต์ปึ๊บสายมาลงมาที่ นี่นะครับแบตลิเธียม พัดลม ปุ๊บ นี่ก็ ระบายความร้อนทดสอบ สวิตช์ก็สวิตช์ยังไม่เปิด ปึ๊บ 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 ปึ๊บโดยไฟทั้งหมดที่มานี่เป็นแหล่งกำเนิดไฟ 14 12.4 ปึ๊บ โอเครู้เรื่อง